สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คนเกิดวันเสาร์ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของลีลาโหราคลิปนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายนะคะ สภาวะทางการเงินนะคะ โดยเฉพาะเลยเนาะว่าในปี สองห้าหกสาม ทั้งปีตลอดทั้งปีเนี้ยไปจนถึงปลายปีอ่ะอืม คุณที่เกิดวันเสาร์คลิปนี้นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหน คุณจะได้มีแนวโน้มนะคะ มีแบบแผนที่คุณจะได้วางแผนการใช้จ่ายถูก แผนการลงทุน การต่อยอดธุรกิจ หรือการ หาเงินหาทองของคุณนะในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันค่อนข้างย่ำแย่เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่ให้คุณดูการเงินคุณโดยเฉพาะนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ให้แก่คนวันเสาร์ทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ การเงินในปี สองห้าหกสาม จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ หก อ่าเรามาดูกันค่ะ คนวันเสาร์ค่ะ ขอให้คุณได้คำทำนายที่ดีๆนะคะ ในด้านของการเงินค่ะ โอ้ การเงินของคนวันคนเกิดวันเสาร์นะคะ อืม การเงินคนเกิดวันเสาร์เนาะที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่า นะคะ เอ่อ อาจจะมีบางคนนะคะที่ออกจากงานมาแล้วนะคะ อาจจะออกจากงานมาแล้ว อาจจะแบบ เบื่อละนะคะ อยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ อยากจะไปทำงานหาเงินหางานอะไรที่มันได้เงินมากขึ้นนะคะ หรือเปลี่ยนอาชีพไปเลย หรือไปทำงานที่ใหม่ อาชีพเก่าแต่ที่ใหม่ที่มันได้ผลตอบแทนเยอะขึ้นนะคะ หรือเซ้งธุรกิจเก่าเพื่อไปลงทุนทำธุรกิจใหม่ ที่มองเห็นว่าเออมันน่าจะได้ผลตอบแทนนะคะ ด้านการเงินที่มันมากขึ้น นะคะ มันก็อาจจะมีบางคนที่เป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะ ในที่ผ่านมา หรือบางคนที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีการกู้เงินก้อนนะคะ มาลงทุนทำธุรกิจก็ได้นะคะสำหรับคนวันเสาร์เนาะ หรือบางคนที่ค้าขายอยู่ก็ถือว่า จัดการค้าขายวางแผนการค้าได้ไปค่อนข้างดีเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ สำหรับใครบางคนที่ อืม ทำงานประจำนะคะ อาจจะมี process อ่า ที่มี process of thinking ด้านการเงินนะ หมายถึงว่ามีกระบวนการการคิด มี planning ด้านการเงินที่อยากจะไปลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่มเติมอย่างนี้ก็ได้ที่ผ่านมานะคะ แต่พอมาถึงปีนี้เนี่ยนะคะ สภาวะทางการเงินของคุณนะคะ จะไม่นิ่ง ปีนี้คุณต้องระวังนะคะ การเงินของคุณนะ จะเข้าซ้ายออกขวานะคะ ใครที่กู้หนี้ยืมสินมานะคะ พยายามจัดระเบียบการเงินการผ่อนชำระอะไรให้ดี เพราะอาจจะมีสวิงได้นะคะ รายจ่ายรายรับไม่สมดุลอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ถามว่าคุณก็ยังทำงานหาเงินได้ไหม ทำงานหาเงินได้นะคะ โดยเฉพาะนะคะ คุณสามารถจะไปพึ่งนะคะ พึ่งใคร พึ่งผู้หญิงเป็นหลักนะคะ ในของคนที่เกิดวันเสาร์ พึ่งผู้หญิงที่มี อา อายุประมาณ สามสิบห้า ขึ้นไปนะคะ หรือ สามสิบ ขึ้นเนาะ ตีเป็น สามสิบ ละกันเนาะ กว้างๆ ตีเป็น สามสิบ ขึ้นไป คุณอาจจะสามารถพึ่งพาเขาได้ในการที่จะ เอ่อ ถ้าใครตกงานอยู่นะคะ ใครที่มีแบบภาระค่าใช้จ่ายแล้วยังไม่มีงานทำ คุณอาจจะไปให้เขาช่วยหางานหาการให้ทำก็ได้ หรือใครที่มีปัญหาติดขัดเนี่ย เขาจะเป็นที่พึ่งให้กับคุณได้ค่อนข้างดี สำหรับคนที่เป็นผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์นะคะ คุณก็เป็นคนมีความสามารถในการหาเงินหาทองอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแต่ปีนี้นะคะ โดยรวมพื้นฐานการเงินของคุณเนี่ยมันจะไม่นิ่ง โดยเฉพาะใครที่กู้หนี้ยืมสินมาลงทุนทำธุรกิจแล้ว คุณต้อง balance นะคะ ให้ดีทั้งรายรับและรายจ่ายนะคะ รายจ่ายเนี่ยมันจะเป็นตัดทอนออกไปนะคะ ซึ่ง เอ่อ คนรอบข้างของคุณน่ะ เขาไม่ได้ช่วยอะไรคุณได้เลยนะ คือคุณจะหวังพึ่งญาติพี่น้อง เอ่อ เพื่อนอย่างเงี้ย คือปีนี้หวังพึ่งไม่ค่อยได้นะคะ หวังพึ่งไม่ค่อยได้ ก็คือเหมือนเขาก็ยังมีแบบ เขาไม่ได้สนใจที่จะช่วยเหลือคุณน่ะ อืม ไม่ได้สนใจช่วยเหลือคุณ หรือบางคนนะ เขาเพื่อนคนรอบข้างสนใจที่จะช่วยเหลือ แต่คุณไม่รับโอกาสนั้น คือเขารู้สึกว่าคุณน่ะ เหมือนไม่ค่อยอยากให้เขาช่วย จมอยู่กับปัญหา บางทีเขาแนะนำทางออก แนะนำทางแก้ แนะนำว่า เออ ทำไมเธอไม่ไปทำอย่างนั้นล่ะ นี้ล่ะ คุณก็ไม่รับฟัง คุณเอาแต่เครียด แต่กังวลอยู่กับสิ่งที่มันยุ่งเหยิงเนี่ย เออ ด้านการเงินที่มันสวิงเนี่ย จนคุณไม่รับฟังเขา เขาก็เดินจากไป เขาก็เออไม่เป็นไร มันไม่ฟังก็ไม่เป็นไร ให้เขาให้เขาแบบแก้ไปเองแล้วกันเนาะ อะไรเงี้ย คนรอบข้างมักจะคิดแบบนี้นะคะ ซึ่ง เอ่ ในในใจของคุณเองนะคุณอยากโลดแล่นแล้วล่ะเนาะอยากจะออกจากสภาวะทางการเงินอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะเริ่มทำอะไรในสิ่งที่มันเหมือนกับว่า เอ่อ เปลี่ยนแนวทางไปเลยก็ได้นะบางคนอาจจะอยากเริ่มทำงานที่มันอีกฉีกไปอีกช่องทางหนึ่งก็ได้บางคนแบบอยากจะลงทุนทำอะไรคือในใจเนี่ยมันมันคิดไปถึงแบบ มันคิดไปถึงแบบ คือคิดมุ่งมั่นไปไปที่จะลงทุนทำงานหาเงินอะไรแล้วอะนะคะ เออ แต่ว่า คุณ สิ่งที่มัน อาจจะบดบังอาจจะแบบ เป็นสิ่งที่หนักสำหรับ การเงินของคุณในปีนี้ นะคะมันคือภาระความรับผิดชอบ ที่คุณมี อยู่ นะคะไม่ว่าจะเป็นภาระในการงานภาระแบกรับค่าใช้จ่ายในครอบครัว ภาระ อืม เหมือนกับ ทุกอย่างอะเนาะโอ้ค่ารถค่าบ้านหนี้ต่างๆอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่ง คนที่เกิดวันเสาร์ที่มีครอบครัวส่วนใหญ่นะ ปีนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนเป็นหลักในการหาเงิน คือเหนื่อยทำงานเยอะ อืมอย่างเงี้ยนะคะคุณจะรู้สึกภาระทุกอย่างมาตกอยู่ที่คุณหมดเลยทั้งภาระในการงานภาระ ในการดูแลครอบครัวอย่างเงี้ยคุณเองหมดเลยนี่จะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณอาจจะรู้สึกท้อเหนื่อยล้าไปได้นะคะแต่นะคะ แนวโน้มทางการเงินของคุณเนี่ยถามว่าในปีนี้เนี่ย คุณน่าจะเริ่มมองหาช่องทางในการสร้างเนื้อสร้างตัว ใหม่ แน่นอน นะคะคุณคุณคุณจะมี คือมันมองเนี่ยมันมีหลายแบบนะถ้าคุณมองนะคะคุณมองคุณเสาะแสวงหาคุณประเมินดูแล้วว่าโอเคสภาวะตอนนี้ ฉัน มีความสมดุลทางการเงินเป็นแบบนี้ฉันจะต่อยอดทางธุรกิจทางการงานที่ฉันทำอยู่เนี่ยไปในลักษณะไหนไปทางไหนช่วงนี้ควรชะลอช่วงนี้ควรเร่งอย่างเงี้ยนะคะคุณจะสามารถ ถ้าคุณถ้าคุณคิดแบบนี้ได้คุณมองออกแล้วคุณดำเนินตามแบบนี้นะ คุณจะสามารถ กลับมา ค่อนข้างสร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคง ได้นะคะเพราะการงานคุณมันเอื้ออยู่แล้วแต่ว่าสภาวะทางการเงินอาจจะด้วย หนี้สิน เป็นหลัก อาจจะด้วยสภาวะอะไรที่มันเป็นแบบ ที่คุณ ที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อะแต่คุณก็ต้องทำมันคุณต้องยอมที่จะมีมันอยู่ในชีวิต เนาะซึ่งถ้ามองแบบนี้เนี่ยนะคะมันจบด้วยไพ่แห่งแมนเป็นไพ่ใหญ่เนาะ เรื่องหนี้ต้องน่าจะมาก่อนแล้วล่ะนะคะหนี้ของคุณอาจจะต้องแบบจัดการให้ดีนะอีกอย่างเนาะ วิชั่นของคุณนะ อาจจะแบบ สิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้อะสิ่งที่คุณแบบอยากจะ จัดการอยากจะ take action ที่ทำให้คุณได้สำเร็จเนี่ยนะคะ คุณอาจจะต้องชะลอไว้ก่อน คือคุณคิดได้นะ คุณไม่ผิด แต่ว่า บางทีสภาวะการมันไม่เอื้ออำนวยให้ เราพร้อมในตอนนี้ อาจจะต้องชะลอไว้นะคะ อาจจะต้องชะลอไว้นะคะ เพราะว่าคุณ take action ไปตอนนี้ก็มีแต่พลาด เออคุณคุณแบบเร่งอย่างเช่น คุณจะขยายสาขา คุณจะลงทุนอะไรเพิ่มอย่างเงี้ย คุณก็มีแต่เสียกับเสีย นะคะ คุณทำมันเก่าให้มันดีไปก่อน ดีกว่า อย่าใจร้อนนะคะ ให้มีสตินะคะหนี้สินภาระต่างๆ คุณก็ยังต้องรับผิดชอบไปอยู่ดี นะคะ ถ้าคุณแบบเอ่อ คุณล้มเนี่ย บอกไว้เลยนะ ถ้าปีนี้ถ้าคุณคุณเกิดล้มขึ้นมา คนจะยิ่งซ้ำเติม อืมคนจะยิ่งซ้ำเติมคุณว่าแบบ เนี่ย มันอย่างนี้ไง มันเลยเป็นอย่างนี้ไง คือ มันจะไม่ได้มาเป็นกำลังใจอ่ะ มันจะได้มาเป็นคำที่มันซ้ำเติม อันนี้ต้องระวัง เพราะฉะนั้นเราต้อง manage ไว้ให้ดีก่อน เพื่อที่ว่าเราจะไม่ต้องถูกแบบคนมาซ้ำมาเติมเรา มามาบูลลี่มาแบบ ทำให้เรายิ่งท้อกว่าเดิม อย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าปีนี้ การเงินของคุณน่ะ จะต้องอดทนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ การเงินจะค่อนข้างอดทนค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าคุณ สามารถหาทางออกได้ไหม ก็นี่ไง อย่าไปเครียดนะคะ วางแผนให้ดีนะคะ มองให้ออกว่าทางแก้อยู่ตรงไหน มองให้ออกว่าใครอยู่ข้างๆเราบ้าง มองให้ออกว่าใครจะช่วยเราได้บ้างนะคะ อันไหนที่มันเป็นกิจการ เป็น เป็นสิ่งที่เราทำอยู่เดิมแล้วมันมีความสำเร็จอยู่แล้ว เราก็ทำไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง นะคะ ถ้าใครออกงานมาแล้วนะ ในปีนี้ก็ ถ้าได้งานใหม่นะคะ ก็ทำไปอย่าออกนะคะ เพราะการเงินมันสวิง ถ้าใครยังไม่ได้งานใหม่นะคะ ถ้าใครออกจากงานเดิมแล้วมาลงทุนทำธุรกิจของตัวเองนะคะ คุณ ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆเริ่มต้นนะคะ พยายามปรึกษาผู้ช่วยนะคะ หาความรู้นะคะ ใช้จ่ายวางแผนต้อง ต้อง ต้อง ต้องวางแผนงบดุลรายจ่ายรายรับให้ดีนะคะ ใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว หากจะอยากต่อยอดเพิ่มเติมขยายสาขาเอ่ย ลงทุนเพิ่มเอ่ย ซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มเอ่ย หรือจะกู้เงินเพิ่ม เพื่อมาลงทุนเพิ่มเติมในธุรกิจของตัวเองก็ตาม อันนี้คุณต้องวางแผนให้ดีนะคะ เตือนไว้หน่อยอย่าไปสนคำคนเยอะ เนาะในเดือนนี้คนเกิดวันเสาร์อย่าไปสนคำคนใครที่มาดูถูกมาคอรหาเรานะคะมาบูลลี่เราไม่ต้องไปสนนะคะถ้าฟังคำคนเยอะ คุณจะรู้สึกยิ่งท้อคุณจะรู้สึกตัดคุณจะรู้สึกยิ่งตัดกำลังใจตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย คนเรานะติฉินนินทาเป็นเรื่องปกตินะคะพระพุทธเจ้ายังถูกติฉินนินทาเพราะฉะนั้นคำคนคุณอย่าเอามาเก็บคำดูถูกจากใครก็ตามคุณอย่าเก็บเอามาใส่ใจนะคะให้มาบั่นทอนกำลังใจคุณเองคุณมองไปข้างหน้านะคะ มีสติพิจารณาให้ดีตั้งใจทำค่อยๆทำไปอย่ารีบแค่นั้นเดี๋ยวคุณก็ผ่าน นะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ค่ะลีลาโหราก็ขออวยพรให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆในการเงินไปได้ในปีนี้นะคะเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเราค่อนข้างซบเซาเนาะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะหวังว่าที่ทำนายมานี้จะเป็นแนวทางให้คุณไม่มากก็น้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องลีลาโหรา YouTube Channel ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะเผื่อมีคลิปใหม่ๆคุณจะได้รับชมรับฟังได้อย่างทันทีเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปอะไรใหม่ให้คุณ ได้รับชมรับฟังกันอีกฝากติดตามด้วยละกันนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ